ท่านพันตำรวจเอกสุขสวัสดิ์คูสิทธิผลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงใช่ไหมคะท่านรอง
ครับใช่ครับ
วันนี้คนเริ่มเดินทางแล้วล่ะตะกี้ออมก็เล่าให้ฟังว่าไปมาเองเลยออกเส้นไปอยุธยานี่ก็ติดแล้วค่ะ วันนี้เป็นไงคะสภาพการจราจร
ครับ ก็จริงๆก็มีการบางส่วนเนี่ยก็เริ่มเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพราะว่าเมื่อคืน เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโซนภาคอุตสาหกรรมนะครับนิคมต่างๆ
ค่ะ
ก็
ครับ
อา
อาจจะเป็นทำงานวันสุดท้ายนะครับ ก็มีการเดินทาง
ค่ะ
โดยเฉพาะทางโซนภาคตะวันออกนะครับที่จะไปทาง
อืม
ภาคอีสาน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะทางจังหวัด ชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
มี ปัญหาเมื่อคืนก็คือ แถวแถวจังหวัด ปราจีนบุรีบริเวณแยกคลองลังแยกระเบาะไผ่ตรงนั้นก็มีการจราจรหนาแน่น นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยจะไปอีสานได้สองทางก็คือไปทาง วังน้ำเขียว
ค่ะ
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะไปทางสระแก้วเพื่อจะไปออกที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มี
อืมค่ะ
การจราจรก็เต็มพื้นที่ตลอด ทั้งคืนนะครับ แต่ก็ ไม่ถึงกับติดขัดนะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของวันนี้ตอนเช้าเนี่ย
ครับ
ก็เห็นชัดเจนเลย เพราะว่าเป็นวันหยุดวันแรกของ
ค่ะ
หลาย ๆ ท่าน ซึ่งบางท่านก็ลาต่อเนื่องมาเลยนะครับ ในปีนี้เนี่ย เราจะเห็นความ แตกต่างกับเทศกาลก่อนๆเนื่องจากว่ามีการประชาสัมพันธ์การเปิดใช้มอเตอร์เวย์ M6 สาย
ค่ะ
บางปะอินโคราชนะครับระยะทางรวมก็ประมาณ เกือบๆ200 กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติเนี่ย รถที่จะไปทางภาคอีสานเนี่ยก็ต้องมา เจอกันที่ต่างระดับบางปะอินนะครับ ทั้งที่มาจากทั้ง วงแหวนตะวันตกตะวันออก หรือว่าลงจากทางโทเวรังสิตนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ย การที่จะไปภาคอีสานเนี่ยก็สามารถ เชื่อมกับ มอเตอร์เวย์ M6 ได้เลย ทั้งวงแหวนตะวันตกตะวันออกนะครับ รวมถึงทางพหลโยธินเนี่ยก็ทำให้ต่างระดับบางปะอินซึ่งปกติจะมีการจราจรหนาแน่นมาก ต้องเปิดช่องทางพิเศษเพิ่มอีก3ช่องเนี่ยปีนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ เพราะว่าคน เชื่อมเข้า M6 ไปกันพอสมควรเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปทาง M6 กันนะครับ ทำให้ ปัญหาบน M6 เนี่ย ลดปริมาณมาก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บนมอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยจะมีจุดพักรถแค่2จุดเองก็คือที่ จุดพักรถแก่งคอยกับสีคิ้ว
ครับ
นะครับ ปัญหาช่วงบ่ายๆเนี่ยมีปัญหาคือจุดพักรถเนี่ยจะเต็ม นะครับ แล้วก็ล้นออกมาข้างนอกทำให้การจราจรติดขัด ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้อง ปิดจุดกลับรถ แก้ไขครับจุดพักรถนะครับชั่วคราวนะครับเพื่อระบายรถที่อยู่ข้างในออกให้หมดก่อนนะครับก็คลี่คลายไปนะครับตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วนะครับ
อืม อืม
ก็เชื่อว่ากลุ่มที่เดินทางก่อนเนี่ยก็วันนี้แล้วก็อาจจะมีบางส่วนวันพรุ่งนี้นะครับการจราจรก็จะ คลี่คลายลงแล้วก็จะไปเพิ่มอีกทีก็คือในวันช่วงวันที่เย็นๆวันที่29แล้วก็สูงสุดในช่วงวันที่30นะครับซึ่ง การคาดการณ์ของกรมทางหลวงเนี่ย นะครับได้คาดการณ์ปีใหม่ปีนี้ ถ้าเทียบกับปี68เนี่ยจะ ปริมาณรถจะสูงกว่าประมาณ 4.1% นะครับก็ประมาณรวมๆแล้วเกือบๆ11ล้านคัน
อืม
นะครับก็มากกว่าปี68นะครับ ครับ
ค่ะก็ถือว่าก็รถก็เยอะเนาะแล้วตำรวจในส่วนของตำรวจเรามีการมีมาตรการในการเรื่องการบังคับใช้กฎหมายหรือการเฝ้าระวังอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นเราก็ในช่วงวันเดินทางเนี่ยเราก็จะ จุดที่มีการจราจรติดขัดเนี่ยเราก็จะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้ระบายรถไปสู่ส่วนภูมิภาคให้รวดเร็วที่สุดแต่ทั้งนี้ก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับแต่ว่า ในจุดที่มีการจราจรไม่หนาแน่นเนี่ยก็จะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายเรื่องการรถและก็ป้องกันอุบัติเหตุซึ่ง สาเหตุหลักส่วนใหญ่ก็คือเรื่องรถเร็วนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ทาง นโยบายทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำมาก็คือเรื่องการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ก็เชื่อว่าจะทำให้อุบัติเหตุปีนี้ ลดลงนะครับ
อืม ก็นะแล้วกับรถทัวร์เนี่ยตอนแรกมันเริ่มมีอุบัติเหตุแล้วใช่ไหมคะกับรถทัวร์รถบัสรถโดยสารอย่างเงี้ยเรามีการกวดขันอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะท่านรองคะ
ทาง เชื่อว่าทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็มีมาตรการเข้มงวดอยู่แล้วก็คือตรวจวัดแอลกอฮอล์ของพนักงานขับรถก่อนออกเดินทางแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ใน ระยะทางหรือว่าเส้นทางที่ยาวๆเนี่ยไกลๆเนี่ยก็จะต้องมีการพักผ่อนของพนักงานขับรถรวมถึงมีการสับเปลี่ยน เวรสับเปลี่ยนคนขับกันในระยะทางที่ทาง ขนส่งเขากำหนดไว้แต่ว่าในส่วนของ
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยนะครับก็มีมาตรการออกมาคือห้ามรถบรรทุก วิ่งผ่านในแต่เส้นทางที่มีการจราจรหนาแน่นแล้วก็เป็นจุดที่ มีความไม่ปลอดภัยนะครับก็จะเข้มงวดตรงนี้เรื่องรถบรรทุกนะครับ
อืมเหรอค่ะเราก็เข้มงวดเนาะไอ้ที่บอกว่า10ข้อหาหลักนี่ก็ยังคงแบบว่ามีการตรวจกันเข้มอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ10ข้อหาหลักก็มีทั้งตำรวจพื้นที่นะครับตำรวจทางหลวงก็ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยเข้มข้นอยู่แล้วนะครับทั้งก่อนเทศกาลช่วงเทศกาลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีการถอดบทเรียนมาทุกเทศกาลอยู่แล้วในการ ดำเนินการเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย10ข้อหาหลักนี้นะครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านรองก่อนหน้านี้เห็นทางสำนักงานแห่งชาติทั้งตำรวจทางหลวงตำรวจจราจรก็มีการอบรมเห็นว่าจะเอานวัตกรรมใช่ไหมคะเหมือนเอา AI มาใช้เราได้มีการเริ่มนำเอาเทคโนโลยีอะไรพวกนี้มาใช้ในการบริหารจัดการจราจรครั้งนี้บ้างหรือยังคะ
ก็มีเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับจุดไหนมีการจราจรหนาแน่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะบริหารจัดการจราจรไม่ว่าจะเป็นการ เปิดช่องทางพิเศษไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
ควบคุมการปิดทางแยก
ค่ะ
เพื่อระบายรถทางตรงนะครับเพื่อป้องกันการจุดตัดของถนน นะครับแม้กระทั่งเรื่องการบังคับใช้กฎหมายก็มีการใช้ เทคโนโลยีในการมาช่วยเหลือตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม มันจะดีขึ้นไหมคะถ้าเทียบแล้วระหว่างแบบว่าแมนนวลนะคนที่มีประสบการณ์กับเราเอา AI เข้ามาช่วยในการจัดการอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เชื่อว่าก็จะช่วย ในการทำงานของเจ้าที่ตำรวจได้ดีมากขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
โดย ทุกครั้งอยู่แล้วเนี่ยกำลังของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าต้องมา ดูการจราจรอย่างเดียวนะครับ บางส่วนเนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องความปลอดภัยเรื่องการ ป้องกันอาชญากรรมด้วยนะครับ
ค่ะ
รวมถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันคืนวันที่31นะครับวันเข้าดาวเนี่ย
อืมค่ะ อา
หลายๆที่ก็จะมีการจัดงาน
ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่าการใช้ AI มาช่วย ในการทำงานของตำรวจเนี่ยก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะถ้าเกิดวางแผนเราคาดว่า มันจะหนาแน่นสุดๆนี่วันไหนคะวันพุธนี้ไหมคะหรือว่าอังคารเย็นวันอังคารน่าจะแน่นสุดไหมคะ
ตามคาดการณ์ในวันที่เดินทางออกนะครับก็จะเดินทางสูงสุดในวันที่
ค่ะ
30นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวันทำงานวันสุดท้ายก็เชื่อว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยง
อา อ๋อเที่ยงเลยนะค่ะ
จนถึงตลอดทั้งคืนวันที่30เนี่ย
ค่ะ
นะครับคนก็จะออกกันแล้วนะครับจะพีคสุดโดยที่ประสบการณ์ก็คือจะในช่วง 1 ทุ่มเป็นต้นไปจนตลอดทั้งคืนแล้วก็ในวันที่31ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงบ่ายเพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้อง กลับ ไปอยู่ในพื้นที่ในส่วนภูมิภาคเนี่ยให้ทัน
อา
คืนที่ 31เพราะว่าต้องไปเฉลิมฉลองกัน
เคาต์ดาวน์เนาะอาค่ะ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็พอวันที่1เนี่ย ปริมาณรถขาออกเนี่ยก็จะเริ่มลดลงแล้วแล้วก็จะเริ่มเป็นฝั่งกลับกันแล้วก็คือจะเดินทางกลับเป็นฝั่งขาเข้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับตั้งแต่วันที่2จะเห็นความชัดเจนแล้วก็ตามคาดการณ์เนี่ย วันที่4เนี่ยจะมีการจราจรขาเข้าสูงที่สุด นะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดวันสุดท้าย นะครับก็ทาง
อืมค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เตรียมความพร้อมในการรับรถทั้งขาออกแล้วก็ขาเข้า ไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ งานนี้เราระดมจราจรเยอะไหมคะกับภารกิจครั้งนี้
ก็ในส่วนของตำรวจทางหลวงก็เต็มกำลังทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าทาง พื้นที่นะครับรวมถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น กรมทางหลวงทางปภ.หรือว่าทาง ปกครองท้องถิ่นเนี่ยก็ระดมสรรพกำลัง ทั้งหมดนะครับเพื่อดูแลความสะดวกแล้วก็เรื่อง รถและก็ป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ นะ ก็ ทุกเหมือนทุกปีทุกเทศกาลนะปีนี้หยุดยาวหน่อยก็เชื่อว่าน่าจะมีรถออกจากกรุงเทพ เยอะนะคะ อย่างจุดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเรามีแผนบริหารจัดการไหมคะอย่างแบบอ่ะเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ อ่ะออกไปทางพัทยาอ่ะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ไปไหน one day trip อะไรอย่างเงี้ยเราวางแผนยังไงคะ
ก็มีการประชาสัมพันธ์เรื่องการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นทางเลี่ยงเส้นทาง
ค่ะค่ะ
รองหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมความพร้อมในการ เดินทางการใช้รถการเตรียม ร่างกายของ ผู้ขับรถนะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับ ในส่วนของ เส้นทางที่ใกล้ๆไม่ไกลนักนะครับ
ค่ะอา
อาทิเช่นทางโซน จังหวัดทางภาคตะวันตกนะครับหรือว่าทาง
ค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีประจวบตรงเนี้ย
ค่ะ
นะครับก็เส้นพระราม2เราก็มีความพร้อมในการดูแลการเดินทางตรงนี้นะครับเพราะว่า เป็นระยะทางใกล้ๆนะครับ แต่ว่ากรณีมีการจราจรติดขัดเนี่ยก็จะมีการเตรียมการเปิดช่องทางพิเศษไปแล้วด้วย
ค่ะ
เช่นกันทางพัทยานะครับก็ หรือว่าโซน จังหวัดทางภาคตะวันออกที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็ ทั้งตำรวจทั้งหน่วยงานต่างๆก็เตรียมความพร้อมไว้ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรถ้าเป็นรายใหญ่ก็มีเรื่องรถยกเรื่องรถกู้ภัยอยู่ตาม ตลอดเส้นทาง นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุรายย่อยๆเล็กๆเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับไปแยกรถแล้วก็เพื่อให้การจราจร ไม่ส่งผลกระทบนะครับตัวนี้ครับ
ค่ะ
เห็นมีการประชาสัมพันธ์กันเส้นทางหลวงที่อยู่ตะเข็บชายแดนในพื้นที่ที่มีการประทะแม้จะหยุดยิงกันนะฮะก็ยังดูแลยังไงหรือว่ายังห้ามหรือว่ายังผ่านได้ปกติครับ
อืม
ตอนนี้เส้นทาง ที่ ประชาสัมพันธ์ก่อนที่มีเทศกาลนะครับก็คือทางหลวงหมายเลข 348ซึ่งเป็น
อืม
เขตรอยต่อของอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วกับ
ครับ
อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งพี่น้องประชาชน ทางโซนภาคตะวันออกเนี่ย ที่จะเดินทางไปทางโซนภาคอีสานทางใต้เนี่ยอีสานใต้นะครับก็คือบุรีรัมย์อุบลอำนาจเจริญทางเนี้ยก็จะใช้เส้นนี้เป็นหลักหรือว่าที่เขาเรียกว่า เขาช่องตะโก นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการประชาสัมพันธ์ให้หลีกเลี่ยงเพราะว่าอาจจะ มีการสุ่มเสี่ยงเรื่องปัญหาเรื่องชายแดนแต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีการจราจรหนาแน่นนะครับพี่น้องประชาชนก็ยังนิยมใช้เส้นนี้อยู่เพราะว่า ร่นระยะทาง ที่ ถ้าจะไปทางถนนมิตรภาพทางนั้น แต่ก็มี
อืม
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ มีการอำนวยความสะดวกแล้วก็มีการ ทางด้านการข่าวไว้นะครับถ้ามีเหตุมีอะไรก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้เตรียมตัวไว้ด้วยตัวนี้นะครับ
โอ้ก็แสดงว่าไม่ได้มีเส้นทางไหนที่ห้ามถูกไหมครับเพียงแต่ว่าก็จะแจ้งเตือนเป็นระยะระยะอย่างนั้น
ครับยังไม่มีห้ามใช้เส้นทางครับยังใช้ได้เป็นปกติทุกเส้นทางอยู่นะครับ
อืม อืม นะครับเออ
ค่ะถามอีกนิดนึงค่ะเห็นตำรวจทางหลวงเขามีของขวัญนะเป็นอะไรนะที่พักฟรีเป็นไงบ้างคะตอนนี้จองเต็มหรือยังคะ
ก็จะให้จองในระบบนะครับ
ค่ะ
ก็ จะให้ดูว่าในแต่ละ หน่วยบริการเนี่ยท่านอาจจะต้องเดินทางไกลแล้วก็อาจจะต้องถ้ากรณีฝืนขับไปไกลๆอาจจะ
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ
ก็จะให้เลือกว่าอาจจะไป พักจุดไหนได้บ้างนะครับ
อาค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีประชาชนมาลงทะเบียนไว้ก็พอสมควร นะครับ แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมต้อนรับไว้นะครับแต่ว่าก็ต้องให้เข้าหลักเกณฑ์แล้วก็ทำตามกฎระเบียบที่ทาง ตำรวจทางหลวงได้ออกไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีผู้สนใจกันพอสมควรนะครับ
ค่ะ
อืม
หลักเกณฑ์ประมาณไหนคะสมมุติว่าออมอย่างเงี้ยจะเดินทางต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างคะแต่ว่าไม่ได้จองที่พักไว้ล่วงหน้านะแต่ไปถึงกะว่าจองใกล้ๆเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ต้องไปเลือกก่อนว่าจะเข้าที่หน่วยบริการตรงไหนที่เราจะผ่าน
อา ค่ะ
แล้วก็ แจ้ง กรอกรายละเอียดชื่อเบอร์โทรอีเมลแล้วก็จำนวนที่จะ คนที่จะเข้าพักว่า พอกับที่มีหรือไม่นะครับ อย่างเช่นถ้าเรามี5คนแต่ว่าที่หน่วยบริการนั้นมีแค่ที่นอนแค่2เตียงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็พอลงทะเบียนเสร็จก็จะมีอีเมลตอบกลับไปเราก็เอาอีเมลเนี้ยไปยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่
อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ก็จะให้เข้าพักไม่ใช่ว่าได้ตลอด ตั้งแต่ ทั้งวันทั้งคืนนะครับก็จะให้เข้าพักได้ตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไป นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตัวกำลังเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ไม่ได้ มีเพียงพอที่จะมาดูแลได้ตลอดเวลาเพราะว่าก็ต้องไปอำนวยความสะดวกด้านการจราจรด้วย นะครับ แต่ทั้งนี้ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของ ผู้ที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับไปเวลาลงทะเบียนเสร็จนะครับ
อืม อ๋อเอาละฮะขอบพระคุณนะครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับ
ค่ะอ่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นอีก movement นะอัปเดตเส้นทางจราจรนะคะกับท่านรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ